แจ้งความไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้คือที่ร้านเราใช่ไหม
ก็อัน นี้ที่ร้านเราค่ะก็คือที่โดนก็หลังจากโดนเสร็จอะค่ะก็เลยลองเช็คในเฟซดูว่าแบบหลอกโอนเงินระยอง
อืม
ทีนี้หนูก็เลยเห็นโพสต์เนี้ยค่ะก็คือเป็นลักษณะผู้ชายคนเดียวกันเลยก็คือหลอกในลักษณะเดียวกันก็คือใช้สลิปปลอมอะค่ะ มันไม่ใช่ใช้สลิปปลอมหรอกค่ะมันคือการที่เขาตั้งโอนเงินล่วงหน้าแล้วก็ใช้สลิปในการตั้งโอนเงินล่วง
อืมอืม
คือป้าไม่อยากเข้าโรงพักอ่ะ
อืม
แต่มันเสียความรู้สึกไงที่เอาเงินเราไปแบบเราหาแสนจะลำบากอะไรเงี้ย
อันนี้คือที่เขาแบบหยิบของใช่ไหมเขาซื้ออะไรไปบ้างอะคะ
คือตอนแรกเขาถามเป็นบุหรี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเขาสั่งบุหรี่อย่างละ5 ซองก็คือทั้งหมด10ซอง
คนที่เขาโดนอ่ะเขาก็โดนกันเยอะ เขาบอกว่าตำรวจรู้จัก
แล้วก็
อืม
ดีอ่ะ
เป็นเหล้าค่ะ2กลม แล้วก็
กำไรโอ้โห
เป็นน้ำขวด1ขวดค่ะ
อย่างละบาท2 บาทได้อะขนมห่อยังไม่ถึง5 บาทเลย ตอนนี้
ค่ะอันนี้ค่ะเขาก็จะทำเป็นกดเลขบัญชี
รู้จักทำมาหากินเนอะ
ปกติก็
อืม
มือดีตีนดีเนาะ
คือเป็นตั้งเขาจะตั้งโอนปกติเลยค่ะ
สงสารคนแก่บ้างเถอะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือตั้งโอนล่วงหน้า
ขายของกว่าจะได้เงินแต่ละบาท
ใช่ค่ะ
เลยค่ะ
ค่ะก็มีคอมเมนต์ขึ้นนะคะว่าเขาไปแจ้งความกันทำสงสัยอย่างเดียวป้าสงสัยว่าทำไมตำรวจถึงไม่จับ
อืมมันหลายสิบเคสเลย
ใช่แล้วเรียกผู้เสียหายไปคุยสิเอาต่อหน้าเลยทุกคนที่เขาไปแจ้งความใช่ปะ
อืม
ป้าอยากรู้แค่นั้นแหละ
ว่าทำไมไม่โดน
ก็ฝากถึงมันด้วยแล้วกันถ้ามันอ่านข่าวหรืออะไรเนี่ยนะ
เออ
สงสารคนแก่บ้างเถอะขายของอ่ะกว่าจะได้แต่ละบาทเนาะ มือดีตีนดีทำไมไม่รู้จักทำมาหากินด้วยสุจริต
เออ
มาหลอกชาวบ้านเขาแบบนี้เขาทำกว่าจะได้แต่ละบาทแต่สตังค์เนาะ
เออค่ะ
ว่าจะโอนเข้าอะไรเงี้ย
เออ ความรู้สึก เจ็บใจ
ใช่ถ้าเราหาเงินแต่จะลำบากเนาะ
เออ กว่าจะได้กำไรใช่ไหม
เศรษฐกิจตอนเนี้ย
จังหวะดู
มันทำในร้านเลยเรามีกล้องไง
เออ
เขาใช้เป็นตั้งโอนล่วงหน้าค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็คือจอดรถที่หน้า
ออกข้างหน้าตรงนี้เลย
ตรงจอดปกติเลยรถไม่มีทำตัวปกติอะไรคือเขาจอดตรงหน้าร้านปกติก็เดินเข้า
คือเนียนแบบลูกค้าปกติเลยเนี่ยว่างั้นเถอะ เข้ามาในร้านแบบ
ก็เดินเข้ามาแล้วก็ถามราคาบุหรี่ปกติคือถามราคาสินค้าที่เขาอยากจะซื้อค่ะปกติเลยเขาทำตัวปกติไม่มีพิรุธก็คือ
เป็นมีลูกค้าประจำของเขาด้วยที่โดนเขา
หนู เนี่ยค่ะในกลุ่มก่อกระชาค่ะคือเขาก็โดนแล้วหนูเห็นลักษณะผู้ชายคนนี้คือคนเดียวกันแล้วทำเขาก็ทำเป็นกดเลขบัญชีค่ะก็คือเขาแจ้งว่าโทรศัพท์เขาอะค่ะไม่สามารถสแกนได้เขาขอกดเป็นเลขบัญชีนะ
เออ ตอนนั้นพฤติกรรมเขาเนียนไหม
ปกติเลยค่ะทำเป็นเหมือนซื้อของทั่วไปค่ะ
นี่ขายของเล่เคยโดนแบบเขาใช้สลิปหลอกไหม
มีค่ะ
เอาโดนเหมือนกัน
ใช่นานแล้ว
อ๋อแล้วทำไงแจ้งความ
ไม่แจ้งค่ะ
ไม่แจ้งฮะ
แค่
ทำบุญ
100 200ก็เออช่างมันเถอะทำบุญให้มันไปซะ
อ๋อทำบุญเลย
ค่ะ
โอเคโดนเหมือนกันทั่วหน้าแหมช้ำ
จ้ะ
เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะนะ